สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ที่ทุกๆคนเห็นอยู่นี้คือลิฟต์ขนย้ายของหรือคนเยอรมันเรียกว่า Umzug Lift นะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยผ่อนแรงเราอย่างมากเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องยกของจากที่สูงลงที่ต่ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงนะคะ เราก็จะใช้ลิฟต์ขนย้ายของนี้เลยค่ะนะคะช่วยทุ่นแรงมากเลยนะคะ โดยไม่ต้องแบบอุ้มของลงบันไดหรือขึ้นลิฟต์หรือว่าลงบันไดเลื่อนนะคะ ใช้ตัวนี้ทุ่นแรงได้เลยค่ะ นะคะ ส่วนใหญ่ที่คนย้ายบ้านนะคะบ้านที่สูงๆนะคะ หรือว่าบริษัทสำนักงานที่ย้ายออฟฟิศนะคะ ก็จะมาใช้บริการตัวนี้นะคะ มาม่าต้อยก็ยังไม่เคยใช้บริการเหมือนกันค่ะพอดีไปปั่นจักรยานมาแวะเห็นอ้าวสุดยอดเลยใช้บริการตัวนี้เร็วทันใจเลยค่ะ ไม่ต้องใช้แบบคนยกหลายๆคนนะคะ ใช้แค่บริการตัวนี้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย